สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการตัดกล้วยน้ำว้าที่ต้นสูงยื่อไม่ถึงนะครับ อย่างให้ถูกวิธีนะครับ แบบนี้นะครับ ตัดตรงท้องไม่ต้องตัดเยอะนะครับ ตัดตรงท้องอย่างเล็กน้อย แล้วก็เอาไม้ค้ำกล้วยออกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ดึงใบกล้วยนะฮะถ้าเครือกล้วยลงมาถึงมือ แล้วก็จับเครือกล้วยไว้แล้วครับ แล้วก็ค่อยๆให้กล้วยเราวางลงบนพื้นแล้วก็ค่อยตัดนะครับ แบบนี้นะครับผม แล้วก็เราจะได้กล้วยสวยกล้วยไม่ช้ำนะครับ กล้วยเต็มหวีกล้วยเต็มเครือนะครับผมทุกคน กล้วยต้นนี้สูงมากนะครับทุกคน นี่นะครับผมก็เลยทำแบบนี้นะครับ ทุกต้นนะครับที่ยื่นไม่ถึงนะครับ จะได้กล้วยดีๆ กล้วยสวยๆไม่ช้ำไม่อะไรนะครับ ไม่มีรอยนะครับทำแบบนี้นะครับทุกคนครับ ผมก็อยากให้ทุกคนได้สิ่งดีของดีๆนะครับ เวลามีกล้วยนะครับถ้าหากหาวิธีตัดไม่ได้ตัดอย่างผมนี่นะครับ จะได้กล้วยดีกล้วยสวยนะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชม ผมก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ